เสาร์ที่ สิบเก้า เมษายน ศึกมวยไทยนานาชาติ LWC ลุมพินี เวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์พบนักมวยไทยยอดฝีมือ ดวลกับต่างชาติสุดแกร่ง นำโดย คู่มวยหญิงสุดเดือด พิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ มวยสาวเข่าดุแพนเค้กเกียรติธงยศจากนครพนม พบมวยสาวห้าวกระหายเลือด ซินดี้ซิลเวสเต้จากฝรั่งเศส ร่วมด้วยพิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบ ปอนด์ แข้งหนักที่ราบสูง เพชรเมืองลุมสิทธิ์ครูเพียรจากยโสธร พบกับเปอร์เซียพิฆาต อาฮัตวาเกเอียน จากอิหร่าน คู่เอกมวยไทยลุมพินี พิกัด หนึ่งร้อยห้าสิบหก ปอนด์ จอมบ้าระห่ำขวาจัดจ้าน วีรชน พีเคแสนชัยมวยไทยยิม จากสปปลาวปะทะเดือด แชมป์แห่งเมืองน้ำหอม วาเลนติน ทีโบ จากฝรั่งเศส พร้อมคู่มวยสุดระทึกอีกเพียบที่จัดให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทุกวินาที รวม เจ็ด คู่ ศึกมวยไทยนานาชาติ ลุมพินีเวิลด์แชมเปี้ยนชิพซุปเปอร์แชมป์ถ่ายทอดสดทางช่อง แปด เสาร์นี้ ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไป การกีฬาแห่งประเทศไทย Sport Authority of Thailand